บางคนหยุดบางคนไม่หยุดบางคนวางแผนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวหลายๆคนก็เดินทางกลับบ้านกับภูมิลำเนาในช่วงนี้เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้วันอาทิตย์ที่
ใช่
เจ็ด พฤษภาคมจะเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้านะครับใครที่ลงทะเบียนกันไว้ก็ไปใช้สิทธิ์กันด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าหากว่าลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเอาไว้แล้ว ไม่ยอมไปใช้สิทธิ์ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้เนี่ย
ครับ
ท่านจะไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ในวันที่ สิบสี่ นะคะ อย่าลืมนะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นมันจะเสียสิทธิ์ไปเลย
ถูกต้องครับใครที่ลงทะเบียนกันไว้ล่วงหน้าแล้วก็ไปใช้สิทธิ์กันขั้นตอนในครั้งนี้เราก็ย้ำกันมาตลอดว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนๆ
อืม ค่ะ
คราวนี้มีบัตรเลือกตั้งสองใบนะครับใบหนึ่งกาสสเขตอีกใบหนึ่งกาแบบปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าบัญชีรายชื่อนั่นเองนะครับเดี๋ยวเช้าวันนี้เราเริ่มต้นด้วยการย้ำเตือนคุณผู้ชมกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันเอาไว้ทั้งในเขตและก็นอกเขตที่มีการลงทะเบียนกันไว้กว่า
ใช่ อืม ค่ะ
สองล้านสามแสนห้าหมื่น คนอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์กันด้วยนะครับในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้โดยท่านสามารถไปใช้สิทธิ์ตามหน่วยที่เลือกเอาไว้นะครับซึ่งในขณะนี้บัตรเลือกตั้งก็ทยอยจัดส่งไปยังหน่วยต่างๆเรียบร้อยแล้วครับและทางคณะกรรมการการเลือกตั้งทุกจังหวัดเองก็พร้อมแล้วสำหรับการเลือกตั้งวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ครับ อย่างในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับก็ยืนยันกันว่ามีความพร้อมแล้วนะครับที่จะจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรล่วงหน้าในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ในทุกๆสำนักงานเขตนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าคุณเนี่ยจะต้องไปใช้สิทธิ์ตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่เวลาเปิดหีบคือ แปดนาฬิกา แปดโมงเช้านะครับไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าโมงเย็น ส่วนบัตรเลือกตั้งก็ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดหรือว่า ซี ซี ที วี เอาไว้นะครับเพื่อจะติดตามความเคลื่อนไหวตลอดเวลาเพื่อจะได้สร้างความเชื่อมั่นถึงกระบวนการจัดการเลือกตั้งว่าเป็นไปด้วยความโปร่งใสนะครับก่อนจะนำมานับคะแนนพร้อมกันในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ สำหรับในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากว่า แปดแสน คนนะครับโดยที่เขตบางกะปิและปทุมวันมีรายชื่อผู้ที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากที่สุดเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันสักหน่อยนะครับซึ่งในสองเขตนี้เนี่ยทั้งบางกะปิและปทุมวันเนี่ยมีหน่วยเลือกตั้งกลางล่วงหน้านอกเขตทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ หน่วยด้วยกันขณะที่หน่วยเลือกตั้งกลางก็มีผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์มากที่สุดสิบอันดับแรกดูกันสักหน่อยหนึ่งครับอันดับหนึ่งเลยเนี่ยอยู่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงที่หัวหมากกันนะครับมีลงทะเบียนกันไว้ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน ลำดับที่สองเยอะไม่แพ้กันนะครับที่ Royal Paragon Hall ชั้นห้านะครับสยามพารากอน ลงทะเบียนกันไว้ สี่หมื่นเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คนครับลำดับที่สามอาคารและก็เต็นท์บริเวณสำนักงานเขตห้วยขวาง สองหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบสี่ คนอันดับที่สี่สำนักงานเขตบางเขน สองหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบแปด คนอันดับที่ห้าศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับลงทะเบียนกันไว้ สองหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบห้า คน ลำดับที่หกสำนักงานเขตลาดกระบัง สองหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบแปด คนลำดับที่เจ็ดสำนักงานเขตบางนา สองหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบเอ็ด คนลำดับที่แปดบริเวณอาคารลานจอดรถชั้น จี เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ สองหมื่น สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง คน ลำดับที่ เก้า ลานจอดรถวัดธาตุทองพระอารามหลวง สองหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเอ็ด คน และลำดับที่ สิบ นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม สองหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบแปด คน ที่เราจะต้องเอาตัวเลขของผู้ที่ลงทะเบียนกับสถานที่มาบอกเล่าให้คุณผู้ชมฟัง เพราะว่าหลายๆคนวางใจนะ แบบเหมือนแบบว่าย่ามใจไปเดี๋ยวตอนไปตอนใกล้ๆปิดหีบก็ได้
ค่ะ อา
คือเราเอาจำนวนมาบอกกันเพื่อให้คุณผู้ชมรู้ว่าหลายๆที่เป็นหมื่นคนนะครับ
ใช่ค่ะ
สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น คนห้าหมื่น
อืม
คนมีหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องเผื่อเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ ผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า สามารถไปตรวจสอบการลงทะเบียนได้อีกครั้งนะครับที่เว็บไซต์ของสำนักบริหารการทะเบียน กรมการปกครอง แล้วคุณผู้ชมก็ไปเลือกตั้งณหน่วยเลือกตั้งกลางที่คุณผู้ชมเนี่ยเลือกกันเอาไว้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่ในห้างสรรพสินค้า หรือว่าในพื้นที่ที่การจราจรเนี่ยอาจจะรถติดสักหน่อย อาจจะพูดกันตรงๆเลยลำดับแรก คือที่รามคำแหงที่มอรามที่หัวหมากห้าหมื่น
อืม ค่ะ
กว่าคน คุณผู้ชมก็อาจจะต้องวางแผนเรื่องเวลากันสักนิดหนึ่ง เพราะว่าการจราจรหน้ารามเนี่ยก็ต้องบอกกันจริงๆว่าดีไม่ดีอาจจะรถติดมากก็ได้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาไม่มีอะไรตรงจุดนั้นเนี่ยก็ติดมากอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็คุณผู้ชมท่านใดที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ย ถ้าหากว่าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงเส้นทางตรงจุดนั้นก็แล้วกันนะคะ
ครับ